สวัสดีค่ะแฟนคลับทุเรียนบ้านนนท์ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะคะหลังจากที่ เป็นเลยระยะช่วงหางแย้มาผลอ่อนก็ พัฒนา ขึ้นมากนะคะ ทุเรียนปีนี้ ของต้นที่บ้านเรามีแค่ชุดเดียวนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในระยะไข่ไก่ เหมือนกันทั้งต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมา อัปเดตนิดนึงว่า โดยรวมแล้ว เรามีกิ่งที่พอที่จะมีลุ้นกี่กิ่งนะคะ ก็เริ่มจากกิ่งล่างสุดเลยคือกิ่งที่1กิ่งที่1นี้มี2ลูกส่งเข้าประกวด กิ่งที่2ถัดมาก็มีลูกเดียวนะคะ ถัดมากิ่งที่3กิ่งที่3นี่ ร่วงหมดเลยนะคะเพราะว่าหางแย้น็อกน้ำ กิ่งที่4ปีนี้ก็ไม่ได้นะคะ กิ่งที่4นี่โดน ด้วงหนวดยาวเจาะกิ่งก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ กิ่งที่5มี3ลูก แต่ว่าน่าจะเหลือลูกเดียวค่ะเพราะว่า2ลูก พัฒนาการช้าแล้วก็ดูจะเบี้ยว กิ่งที่6กิ่งที่6ไม่มี กิ่งที่7นี่ มีหลายลูกเลย มีกลุ่มใหญ่กลุ่มที่1แล้วก็มี2ลูกเล็กๆตรงปลายก็ไล่ไปนะคะกิ่งที่7นี่ เยอะมาก แต่เดี๋ยวลูกเล็กและลูกเบี้ยวที่ ไม่ได้สารอาหารก็จะค่อยๆหลุดไปเองนะคะ กิ่งที่8ก็โดน ด้วงหนวดยาวเหมือนกันก็เลยกิ่งก็เลยไม่สมบูรณ์นะคะ กิ่งที่9ไม่กิ่งที่9มีอยู่แต่เบี้ยว เห็นลูกไหม ลูกนี้มีคนจองแล้วนะคะ กิ่งที่10จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งมี4ลูก เห็นไหมนะ1 2 3 4 4ลูกนี้ก็ไล่เลี่ยกันนะคะ กิ่งที่10แล้วไหม กิ่งที่10นี่อยู่ฝั่งนี้ กิ่งที่10นี้ลูกก็ ใหญ่สวยนะคะไม่มีเบี้ยวเลยเป็น นี่ลูกนี้ ลูกนี้นี่ ทรงสวยมาก แล้วก็มีลูกเล็กๆน้อยๆตามกิ่งนะคะ แต่ก็ เล็กนะ ไม่สวยเท่า2ลูกต้น แล้วก็กิ่งที่11กิ่งที่11ก็ทรงสวย มีประมาณ 7-8 ลูกนะ แล้วขึ้นไปจากนั้นก็สูงมากแล้วล่ะค่ะ ก็มีป่าปลายนะ นับรวมแล้วก็ประมาณ 20 กิ่ง และ ทุกกิ่งก็ลูกก็ชุดเดียวกันรุ่นเดียวกันหมด นี่ลูก เดี๋ยวแล้วอันนี้เป็นกิ่งที่7นะคะ สวย อึ๊บ นี่ กิ่งที่7สวยงามมาก ก็ สัปดาห์ที่3ก็ไม่แตกต่างเท่าไหร่นะคะ สัปดาห์ที่3ก็เป็นสัปดาห์ที่ยังต้องคุมน้ำอยู่ เพื่อให้ หนามและลูก เป็นทรงลักษณะสวยนะคะ เป็นช่วงที่ กำลังสร้างผิวนะ สร้างหนาม ต้องรอให้ลูกน้ำหนักเป็นโลก่อนนะคะ ถึงจะเป็นพัฒนาการลำดับถัดไป แล้วก็ น้ำก็2วันครั้งเหมือนเดิมนะคะ แต่ช่วงนี้แดดเยอะอาจจะต้อง ให้ต่อครั้งนี่นานหน่อย นี่โตขึ้นแล้ว อันนี้ก็ดูรวมๆมานะคะ อ๋อแล้วก็เมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วอะค่ะ เราก็ ฉีดยาทั้งต้นเลยนะคะ เป็นฉีดยาขั้วเหนียวเพื่อ บำรุงขั้วนะคะ เพราะว่า นาที่มาดูบอกว่าต้องบำรุงหน่อยนะ เดี๋ยว บำรุงให้ขั้วเหนียวนิดนึงเพื่อป้องกันการหลุดนะคะ แล้วก็ฉีดยา เหมือน กำจัดแมลงศัตรูพืชพวกเพลี้ยพวกไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็จะมีคลิปการฉีด ให้ตอนท้ายคลิปนะคะ แล้วก็เจอกันในสัปดาห์ที่4นะคะ นี่ ลูกนี้นางงามเลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย <laughs>